สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับผมช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆให้ฟังนะครับผมแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับ indicator นะครับผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการลงทุนนะครับไม่ใช่ financial advisor แต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงแต่การมาบอกเล่ากันตามภาษา indicator นะครับเราว่ากันไปตามกราฟนะครับผมวันนี้นะครับก็จะมานะครับส่องเหรียญ ADA ให้ดูนะครับผมว่านี่คือเวลาที่สาวกทุกท่านรอคอยแล้วนะครับผมสาวกเตรียมกรี๊ดได้เลยนะครับผมสำหรับ ADA นะใครจะมองว่าตลาดขาลงช่วงนี้นะครับผมแต่ผมมองว่า ADA สวยสุดๆนะครับผมเป็นวาระกรรมแห่งชาตินะครับ ที่รอคอยมานานแสนนานนะครับผมมันเป็นยังไงนะครับแล้วผมตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ กับกับอ่าตานการที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับผมอันนี้คือล่าสุดนะครับผมเป็น time frame หนึ่ง day นะครับผมเป็น AD อ่าเป็น ADA หนึ่งอ่า ที เอช บี นะครับแล้วก็เป็น time frame day นะแล้วก็เป็นแท่งเทียนธรรมดานะครับผมอันนี้นะครับผมก็ให้มาดูกับเครื่องมือนะครับผมที่เมื่อวานผมสอนไปนะครับเครื่องมือ sniper นะครับผมตัวด้านล่างนะครับแล้วก็อ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆเห็น sniper ด้านล่างไหมครับนี่ผมออกมาให้ดูนะครับผมนี่ sniper นะครับมีความยาวมากนะครับผมคล้ายๆเป็น engulfing นะครับแล้วตกไปอยู่ในอ่าแดนของ oversold แล้วนะครับผมคือต่ำกว่า สามสิบ นะนี่นะครับคือ action price นะครับคือสัญญาณกลับตัวอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับใน indicator ตัวนี้นะครับและในอ่าแท่งเทียนนะครับผมเป็น engulfing เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมถ้าเราอ่าย่อย indicator ลงไปใน time frame ที่เล็กลงนะครับไปดูสี่ชั่วโมงกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะมีสัญญาณนะครับผมให้เข้าแล้วนะครับผมสัญญาณของ indicator ต่างๆนะครับผมรัวมาให้เข้ากันแบบกระหน่ำ summer sale เลยนะครับผมนะฮะเราจะดูได้เห็นได้จากนะครับว่าตอนนี้นะครับผมเป็นอ่า indicator บอกว่าเป็น bullish trend นะครับผมอ่าแล้วก็ time frame หนึ่ง day อ่าหนึ่ง minute ห้า minute สิบห้า minute สามสิบ minute เนี่ยเป็นกราฟขาขึ้นหมดแล้วนะครับผมตอนนี้ถามว่าเข้าทันไหมผมว่าเข้าทันนะครับเพราะว่าใน time frame ใหญ่ๆอย่างอ่าอย่างสี่ชั่วโมงหรือว่าหนึ่ง day เนี่ยยังไม่เขียวนะเพื่อนๆยังไม่เขียวนะถ้าเพื่อนๆเข้าตอนนี้นะครับผมแล้วเพื่อนๆ run trend ไปนะก็มีโอกาสที่จะทำกำไรได้ได้จากก้นๆเลยนะครับผมเนี่ยก้นๆของเทรนเลยนะครับผมนี่คือจุดเริ่มต้นของเทรนนะครับผมลองย่อยไปดูใน time frame หนึ่งชั่วโมงอีกครั้งหนึ่งนะครับผมจะเห็นได้ว่านะครับ time frame หนึ่งชั่วโมงนี่แบบมาสวยเลยนะครับขึ้นมาแบบสวยมากนะครับนี่ครับขึ้นมาสวยมากเลยนะครับผมก็ยัง run trend อย่างต่อเนื่องนะครับผมยังไม่หลุดเส้นยังไม่หลุดเส้นอ่า trend line ที่ตีไว้เลยนะครับผมเป็นอ่า panel อย่างนี้นะครับผมนี่นะครับยังยังยังคง run อยู่ใน channel นี้อยู่นะครับผมและมีสัญญาณของเขียวนะครับ ซี ดี ซี เขียวแรกที่แท่งนี้ด้วยนะครับผมก็เป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ที่จะให้เพื่อนๆได้ follow trend นะครับผมไปนะครับ แล้วเราไปดูใน time frame ย่อยลงไปอีกนะครับผมใน time frame ของอ่าสามสิบนาทีนะครับผมซึ่งสามสิบนาทีเนี่ยเป็นอะไรที่สวยมากเลยนะครับ เพราะว่าผมได้อ่าดูเทรนนะครับมาตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าเลยนะครับผมรู้สึกผมจะมาอ่าเห็นในเทรนเนี่ยประมาณช่วงช่วงนี้นะครับผมช่วงที่มันกำลังตัดขึ้นไปเหนือตัวก้อนเมฆของอิชิโมกุพอดีนะครับผมและมันก็ได้ขึ้นอย่างสวยงามนะครับผมตอนนี้ไปชนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย แล้วก็ทะลุขึ้นไปแล้วนะครับผม อี เอ็ม เอ สองร้อย ของ Time Frame สามสิบ มิลนะครับผมซึ่งมันก็สวยมากเลยนะครับทีนี้ก็รอให้มันขึ้นไปนะครับจนถึงโซนอ่า overbought ของตัว sniper ก่อนนะครับผมซึ่งตอนนี้ sniper ยังเขียวอยู่นะครับผมแล้วก็ยังอ่าไต่เส้นนะครับผมของอ่า อี เอ็ม เอ ห้า นะครับและ อี เอ็ม เอ แปด อยู่นะครับผมก็ยังคงทำได้อย่างดีเลยนะครับผมสำหรับการ run trend นะครับ ครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่านะครับผมตัวกราฟนะครับผมตอนนี้ก็คือยังคงทรงขาขึ้นอยู่ตลอดนะครับผมตรงนี้นะครับเพื่อนๆอาจจะหาจังหวะในการที่จะออกเทรนได้โดยการใช้ตัว เรนโกะนี่ก็ได้นะครับผมจุดเขียวจุดแรกของเรนโกะตรงนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมจุดแรกของเรนโกะนะครับผมนี่นี่นะครับแรกก็สามารถที่จะถ้ากราฟมันดิ่งลงมาต่ำกว่าเรนโกะนะครับหรือ parabolic SAR นะครับตรงนี้เม็ดเล็กๆก็จะมี parabolic SAR นะครับออกที่ parabolic SAR ก็ได้นะครับถ้าแท่งแท่งเทียนเนี่ยปักหัวกลับมาทางด้าน ลงมาเกินเส้นของ parabolic SAR หรือว่าตรงเรนโกะนะครับ strategy ก็ได้นะครับผมตอนนี้ยัง run trend อยู่นะครับเพื่อนๆก็ถือยาวๆไปได้เลยครับผม go to the moon ด้วยกันกับ เอ ดา เอ ดา มาแล้ว เอ ดา มาแล้วนะครับผมก็ดีใจมากๆเลยนะครับผมก็เข้าออเดอร์ไปตั้งแต่ ตอน สามสิบบาทนะครับสามสิบบาท สามสิบจุดหนึ่งห้านะครับก็ยังไม่ได้ขายนะครับแล้วก็จริงๆแล้วมันตอนที่มันลงมายี่สิบแปดบาทจุดหนึ่งศูนย์ผมก็เข้าออเดอร์ไปด้วยนะครับแต่ว่าผมขายทิ้งไปแล้วนะไอ้ตรงออเดอร์ตรงนั้นเพราะกดผิดจริงๆไม่ได้กะจะซื้อเพิ่มนะครับก็คือกดผิดก็เลยขายขายไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ยังถือเท่าเดิมอยู่นะครับที่ตอน สามสิบจุดหนึ่งห้า นะครับก็ยัง run trend ต่อไปเรื่อยนะครับผมว่ามันถ้ามัน time frame สี่ชั่วโมงมันเปลี่ยนนะครับผมอ่ามันเปลี่ยนนะครับแล้วก็มันไปถึงหนึ่ง day ได้นะครับผมก็ยาวครับเทรนนี้ก็คือกลับตัวยาวแน่นอนนะครับซึ่งตอนนี้มันเพิ่งจะเริ่มใน time frame day นะครับผมเนี่ยยังมีเวลาให้มันขึ้นอีกมากมายนะครับผมไม่ต้องรีบร้อนนะมีเวลาให้ขึ้นอีกมากมายนะนี่กว่าจะมาโซน overbought นะครับมีเวลาขึ้นอีกมากมายนะครับเพื่อนๆก็ follow trend ได้เลยนะครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับโชคดีเฮงๆรวยๆไปกับตัว เอ ดา นะครับผมก็ครับและสำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนช่องผมนะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงให้นะครับแล้วก็สอนใช้งาน Indicator ในครั้งต่อไปด้วยนะครับแล้วก็ใครอยากสนับสนุนค่านมลูกนะครับก็ตามที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะครับผมก็จะขอบคุณมากเลยนะครับยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ